ได้เลยผมย้ายเลยแล้วกันนะได้ได้ได้ขอบคุณครับเดี๋ยวสวัสดีแลก่อนทำควารู้จักก่อนครับชื่ออะไรจ้าคุณฉันชื่อวิสุวรรนค่ะขอบคุณมากนะคะคือว่าผมพูดตรงๆเลยนะผมไม่เคยจีบใครเดี๋ยวขอเล่าเองจีบแล้วกันเนาะพี่อะมาพูดตรงๆรงว่าจีบเลยเหรอจีบเลยครับออกตัวแรงแล้วก็ออกตัวแรงเลยอ่ะฟังก็ไโอกาสหน้าพี่จะมา ชื่อวีนัยนั่งปั้นไข่อยู่เพชรบุรีทำไมพี่ร้องพิ่หมดเลยเหรอพี่โอการสหน้าพี่จะมาหา<อ>ร้องได้บ้างเนะี้ยเออร้องเลยไม่ได้รู้เรื่องแล้วบอก คนเชิญจำไลวิไลนัาปไทยอยู่นาตลีตาเมฆไอยู่รลบุญอุทยาร้องผิดไปกันแหละตั้เบิมาครับตอะไรเลยพี่มั่วเหมือนผมก็มั่วเหมือนกันเนี่ยฮะเป็นยังไงไปรูขับรถไกล่ได้่างเงี้ยเอออยู่เรื่อยบุกเลยพี่ชอบชุดนักเรียนแมันบุกเลยพี่เห็นป่ะแทนที่จะห่วงหัวผมไปห่วงฐานเรียนอะไรเคลืนได้เนี่ย หมอเดินแล้วพี่พี่สอนผมต่อเลยแหม่ตจองยืนหยุดอะไรี๋ยวพี่จะสอนผมสอนคุณหนูหน่อยอ่าไม่ไม่ได้เรื่องพี่ขวดไม่ต้องเมื่อกี้นี้เราตีไทยไปเลยแล้วมันต้องมีแล้วนะไม่ต้องเดี่ยวตีสามคนเอาที่ไหนนะพี่ร้องเพลงมองเดี๋ยวกุ๊บบาทเป็ดให้มองเลยมองอะไรกุ๊บบาทเป็นแทนมองแต่เฮ้ยวกูม ี่ใหญ่ใหญ่แล้วมองอะไรมองอะไรแมอะไรมึงแบบไปเห็นที่ไหนเนี่ยพี่ไม่เคยฟังตามกันปวดตแตแต่แตแต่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 แ่แต่แต่แตแตแต่แตต่แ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 ต่

เนื้อของมึงไป้เป็ดของอุ others, like one, so ้ล uh, uh, ่้พ <roz> ี <code> ่โด้หมดยิ่ไปเลยไดยแล้ว <mar> พี <face> ่อะไรก็ไม่รู้เลยฮะอยาให้พวกจัดการกคุณอุวอ่ไว้ที่ไหนฮะพี่จดการ่อนะแต่แล้วแต่พี่นะก็นะอี๋เอ่ออมึงอะบมกสอพู่สแล้วครับสวัสดีครับดีครับ ตัวเนี่ยจริงตัวเองชื่ออะไรอ่ะอ๋อชื่อจิ๋มครับพี่เห็นจิ๋มมาแรกพี่ตกรักหลงจิ๋มเลยโอ้โหไม่ตกรักจิมเลยครับค่ะตกรักจิมจริงนะครับจิ๋มจริงแล้วพี่ต้อย่าทิ้งจิ๋มนะไม่ดิ้นจิมจริงที่แต่งยาแตะพี่อยากไปตอดจิมพี่อยากจะเออจิม จาจรดี่วมเปลี so so ่ยนชื so ่อเลยจนกูแต่งงานเข้าไปจริงๆทำไมพี่ผมเองไม่ต้องหยอกมปยาวพี่วันนี้พี่จัดจิ๋มดผมจิ๋มจจิ๋มจ้ามาจะหาว่ากูจางไอราเปลี่ยนชื่อดไมเปี่ยนแล้วใส่ชุดด้วยเห็นไหมเขียวยันจิ๋มเขีวคุณฮันเอาีก่อ ตสิกันได้ค่ะต่ไม่ได้สีทองที่เป็นอตัวพูดน้องมาตอนตนเมียไดรสัวต้องทำยังไงอะคะตั้งกันทอก่อนแตะเลี่ยมตั้งันอมะานกกระจาบโผ่เลยโกระจาดีนะโอ้ยไม่มีดีได้เดี๋ยวผมจะตี้อียก่อนคูเกิดเป็นเมียที่อีได้ไดตได้ไดจิา มึงไม่ต้องแตงมากไปอ่ะตะลกซอมจะโผล่ <c oughs> <c oughs>